มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวหวานปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันปาน ล้วนมา ลาของหอมหามามุนมอบยามเมื่อตาเว้นลอบหลับลงป่าแสงยามเมื่อแรงตาเว้นแดงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่ใดทางใดขึ้นมาไว้ไว้เทียมคิงยาซาขวัญเจ้าไปทางโคกอยู่ดงส้นป่าขวัญเจ้าไปทางนาแซมยา